สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อนะคะ วันนี้แม่เหมียวจะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกมะลิค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้นนะคะ ความยาวนะคะใช้อยู่ที่สี่สิบเซนติเมตรนะคะ วัดจากปลายริบบิ้นนะคะ ถึงตรงรอยที่เราจะพับนะคะสิบเซนติเมตรค่ะ วัดเสร็จแล้วพับลงไปเลยนะคะ จับตรงรอยพับนะคะ เส้นที่หนึ่งเป็นฐานค่ะ เส้นสั้นอยู่ด้านบนเสมอนะคะ จับตรงรอยพับนะคะ เส้นที่สองเป็นฐาน เอ่อ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งลงไปนะคะ เส้นสั้นอยู่ด้านบนนะคะ เส้นที่สามนะคะ คล้องเส้นที่สองลงไป เส้นสุดท้ายค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ จับตรงรอยพับ เรามาสอดลงไปนะคะ จากทางซ้ายนะคะ สอดเข้าไปตรงกลางของเส้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ดึงเส้นที่สี่ให้กว้างๆนะคะ เพื่อทำการรวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ดึงให้กระชับ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ เส้นสั้นนะคะ จากด้านบนนะคะ เราพับลงมาด้านล่างนะคะ เส้นสั้นนะคะ จากขวามือเราก็ไปที่ซ้ายมือนะคะ เส้นสั้นนะคะ จากข้างล่างเราก็พับขึ้นไปด้านบน เส้นสั้นนะคะ จากซ้ายมือนะคะ เราสอดเข้ามาตรงกลางของเส้นที่หนึ่งนะคะ สอดมาจากทางขวานะ เอ่อ จากทางซ้ายนะคะ เสร็จแล้วนะคะ พลิกกลับด้านค่ะ เส้นสั้นนะคะ จากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างค่ะ เส้นสั้นนะคะ จากขวามือเราก็สอดไปที่ซ้ายมือค่ะ เส้นสั้นนะคะ จากข้างล่างเราสอดขึ้นไปด้านบน เส้นสั้นนะคะ จากซ้ายมือนะคะ เราสอดไปนะคะ ทางขวามือ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านนะคะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้น พับกลับลงมาด้านล่างนะคะ จับปลายริบบิ้นบิดไปทางขวามือ แล้วก็สอดลงไปนะคะ ตรงเส้นสีขาว คือเส้นตรงฐานของเราทำนะคะ ดึงให้กระชับค่ะ เส้นต่อไปค่ะ จับริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่าง จับปลายริบบิ้นบิดไปทางขวามือ จับปลายริบบิ้นสอดลงไปนะคะ ที่เส้นที่อยู่ตรงฐานนะคะ แล้วดึงให้กระชับค่ะ เส้นต่อไปค่ะ จับริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่างนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ บิดไปทางขวามือนะคะ แล้วก็สอดลงไปนะคะ สอดลงไปนะคะ ที่ฐานนะคะ แล้วดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ จับริบบิ้นมาทางขวามือ จับปลายริบบิ้นนะคะ สอดลงไปนะคะ ตรง ตรงเส้นที่เราทำนะคะ ปลายริบบิ้นจะมาออกด้านล่างนะคะ ของอีกกลวยนึงนะ เสร็จแล้วนะคะ เส้นต่อไปค่ะ จับริบบิ้นมาทางขวามือ จับปลายริบบิ้นนะคะ นำมาสอดลงไปนะคะ ที่เส้นของฐานนะคะ เส้นต่อไปค่ะ จับริบบิ้นมาทางขวามือ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่าง สอดลงไปนะคะ ที่ฐานนะคะ ปลายริบบิ้นจะมาออกด้านล่างค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ จับริบบิ้นมาทางขวามือ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่าง จับปลายริบบิ้นสอดลงไปนะคะ ที่เส้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ พลิกกลับด้านค่ะ พลิกกลับด้านแล้วนะคะ แม่เหมียวจะตัดปลายริบบิ้นสั้นทิ้งเลยนะคะ ทั้งสี่มุมนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ เส้นด้านบนนะคะ ลงมาสอด สอดลงมาด้านล่างนะคะ เส้นต่อไปค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ สอดไปนะคะ ที่ทางซ้ายมือนะคะ เส้นต่อไปค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ สอด ด้านล่างนะคะ ขึ้นไปด้านบนค่ะ เส้นต่อไปค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือนะคะ อ่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ สอดลงมานะคะ สอดลงมา ให้ออกมาทางขวามือค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พลิกกลับด้านนะคะ พอเราพลิกกลับด้านมาแล้วนะคะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับขึ้นมาด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้น พับมาทางขวา เอ่อ มาทางซ้ายนะคะ แล้วเราก็จับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับลงไปด้านล่างค่ะ สอดลงไปนะคะ สอดลงไป อันนี้คือกลวยของเรานะคะ สอดลงมากลวยที่สองค่ะ ปลายริบบิ้นจะมาออกกลวยด้านล่างนะคะ เส้นต่อไปนะคะ จับริบบิ้นนะคะ พับขึ้นมาด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นกลับไปที่ซ้ายมือ จับปลายริบบิ้นบิดพับกลับลงมาด้านล่าง แล้วก็สอดนะคะ เมื่อกี้เราสอดกลวยนี้ต่อไปก็เป็นกลวยนี้นะคะ ปลายริบบิ้นมาอยู่ด้านล่างนะคะ เส้นต่อไปค่ะ จับริบบิ้นนะคะ พับขึ้นมาด้านบน จับปลายริบบิ้นนะคะ พับไปทางซ้ายมือ จับปลายริบบิ้น พับกลับลงมาด้านล่าง แล้วก็สอดลงไปนะคะ ที่กรวยนะ เราจะทำลักษณะนี้นะคะ อีกชั้นหนึ่งนะคะ เริ่มจากเส้นนี้นะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับขึ้นมาด้านบน จับปลายริบบิ้นนะคะ พับไปทางซ้าย จับปลายริบบิ้นนะคะ พับลงมาด้านล่างนะคะ แล้วก็สอดลงไปนะคะ สอดลงไปตรงกรวยนี้นะคะ ด้านหน้าของกรวยนี้นะ สอดลงไปด้านหน้านะคะ เส้นต่อไปค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับมาทางขวามือ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับไปทางซ้าย จับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่างนะคะ แล้วก็สอดลงไป หน้ากรวยนี้นะคะ หน้ากลีบนี้นะ เส้นต่อไปค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับมา ทางขวามือ จับปลายริบบิ้นกลับไปที่ซ้ายมือ จับปลายริบบิ้น พับกลับลงมาด้านล่าง เส้นต่อไปค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับมาทางขวามือ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับไปที่ซ้ายมือ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ นี่นะคะ ดอกมะลิก็เสร็จแล้วนะคะ พลิกกลับด้านค่ะ เส้นสั้นนะคะ จากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่าง เส้นสั้นนะคะ จากขวาเราก็สอดไปที่ซ้าย เส้นสั้นนะคะ จากข้างล่างเราก็สอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมทำตามแม่เหมียวได้นะคะ ติชมได้นะคะ เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้แม่เหมียวก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากดอกมะลิด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ